สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ITWC ค่ะไอคนเดิมเลยนะคะ เพิ่มเติมคือสวยขึ้นวันนี้ไอจะพามาดูชุดแต่งสำหรับช่วงล่างของรถตู้รุ่น VIP อย่างน้อง Alphard ค่ะ แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับน้องทรายค่ะ
สวัสดีค่ะทราย TWC ค่ะ
ค่ะเราจะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ คือหลายๆคนเนี่ย ถ้านึกถึงแบรนด์ Profender อาจจะนึกถึงโช้คอัพรถกระบะ แต่จะบอกว่าณตอนนี้นะคะ Profender ไม่ได้มีแค่รถกระบะ มีรถเก๋ง รถมอเตอร์ไซค์นะคะ รวมไปถึงณตอนนี้ค่ะ เราเพิ่งเปิดตัวโช้คอัพและสปริงสำหรับอัปเกรดช่วงล่างของน้อง Alphard ค่ะ รถตู้ VIP รุ่นใหญ่ตบมือค่ะ เปิดตัวกันใหม่อีกแล้วนะคะ คือวันนี้ไอจะพาเพื่อนๆมา เปิดดูว่าในนี้มีความลับอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ มาค่ะน้องทรายลุย เปิดดูเลยค่ะทาดา อันดับแรกเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นคอยสปริงหน้าค่ะ มาช่วยกันแกะเลยน้องทรายแกะอันนู้นพี่ไอแกะอันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเรามีอะไรบ้าง ที่เห็นน้องไม่พูดคือน้องเขิน น้องเขินอยู่อย่างเดียวเลยถูกไหม ตัวนี้จะเป็นโช้คหน้า เดี๋ยวเราจะเปิดมาให้ดูว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วเขา packaging เขามาดีนะคะ แยกเลยแพ็คมาดีไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันคลอนเลยอะ่ะมาเปิดกันดูกันต่อ เราจะพาไปดูชั้นต่อไปกันค่ะแหมน้องทรายรู้งานค่ะ เปิดทันใจมากนะคะอันนี้เป็นกล่องนะคะ เอาน้องลงไปก่อน อันนี้จะเป็นโช้คอัพด้านหลังค่ะอู้น้ำหนักไม่หนักมากค่ะ ตัวนี้เขาใช้เป็นอลูมิเนียมเกรด 6061 T6 ค่ะ ซึ่งระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตัวกระบอกเนี่ยจะไม่กักเก็บความร้อนไว้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดินทางไกลนะคะ ไปต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกลัวว่าขับไปนานๆแล้วย้วยยวบโยนนะคะ แต่อันนี้ firm เสถียรขับไกลยังไงก็ไม่ต้องหวั่นค่ะ หลังนะคะ ตัวแกนนะคะ ด้านหลังขนาด 16 มิล ลูกสูบ 46 นะคะ ก็คือมาตรฐานและยิ่งกว่ามาตรฐานคือความพรีเมียมของ Profender ที่ผลิตออกมาให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นโช้คอัพหลังตัวโช้คอัพหน้าค่ะ แกนหน้าจะ 22 มิลนะคะ ตัวหน้านะคะก็จะมีหัวใส่ที่สามารถปรับได้หน้าปรับ 16 หลังก็ปรับ 16 ค่ะ โช้ค Profender มันดีตรงที่ใช้ไปนานๆนะคะ 5 ปีหรือแสนโล สามารถถอดออกมา overhaul ระบบตัวนี้ฝาตัวนี้มันเปิดได้ มันก็เปิดระบบภายในออกมาตัวนี้นะคะ maintenance ได้หมดเลย ดีจริงๆนะคะ เราจะมาเปิดกล่องต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสปริงหลังค่ะ ต้องบอกว่ารถตู้ VIP ของ Alphard คันนี้นะคะ เป็น coil spring ทั้งหน้าหลัง เพราะฉะนั้นเรา set up ด้านหน้าไปแล้ว firm แล้ว ด้านหลังเราเพิ่มเติมสปริงนะคะ เพื่อความกระชับแล้วลดจังหวะเด้งๆ โยกโยกโคลงๆ อีกสักนิดนึง ด้วยตัวสปริงของ Profender ค่ะ ตัวนี้ขดจะใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีตัวยางกันกระแทก ไม่ต้องกลัวว่าถ้านุ่มแล้วมันจะไปสีกันไหม ไม่นะคะ เราออกแบบมาอย่างดี ตัวนี้อะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นฐานรองสปริงค่ะ เอาไว้สำหรับคนที่ต้องการ standard หรือโหลด standard ก็ปรับ standard ถ้าโหลดปรับลงได้อีกนะคะ แต่ตัวปรับความสูงต่ำเนี่ย มาหาไอปรับให้ ถ้าปรับความนุ่มหนึบ ปรับได้เลยค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเป็นเซตสำหรับอัปเกรดช่วงล่างของรถ Alphard ปกติราคาอยู่ที่ 45,000 ค่ะเซตนี้ แต่ช่วงเปิดตัวนะคะ ไอซ์จัดให้ราคาพิเศษเหมือนเดิม 40,000 ค่ะ ฟรีติดตั้งจัดให้เต็มที่เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพิ่มเติมนะคะ ใครอยากได้นะคะ ทักเข้ามานะคะ มีของให้เลยสำหรับไฮบริดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเบนซินนะคะ สามารถจองได้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ที่อยากเติมสมรรถนะช่วงล่างให้ firm กระชับนะคะ นิ่งขึ้นมาหาไอซ์ค่ะ จัดให้ทันทีโปรนี้ลดพิเศษไปเลย 5,000 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Channel TWC AUTOSPORT ด้วยนะคะ วันนี้ไอซ์และน้องทรายลาไปก่อนนะคะ